สวัสดีค่ะ คณะกรรมการการประเมินทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวอรุณทัยฉิมพาลี ครูกศน.ตำบลหนองชุมพลเหนือค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศนะคะของกศน.ตำบลหนองชุมพลเหนือ ก็คือเรื่องการทำอาหารและขนมจากผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่น เพื่อการประกอบอาชีพนะคะค่ะ ความสำคัญและความเป็นมาของ Best Practice นี้นะคะ ด้วยกศน.ตำบลหนองชุมพลเหนือนะคะ ก็ได้นำยุทธศาสตร์และก็จุดเน้นของการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2563 นะคะ มาจัดทำโครงการนะคะ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ให้ความสำคัญกับการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำที่สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียนนะคะ และก็ศักยภาพของแต่ละพื้นที่นั่นเองค่ะ รวมทั้งส่งเสริมการใช้ระบบเทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาอาชีพเพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้สามารถนำความรู้ แล้วก็มีเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพนะคะแล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ได้จริงนะคะในชีวิตของตนเองนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็เพื่อ1นะคะให้ผู้รับบริการมีความรู้ความเข้าใจและทักษะตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรค่ะ2นะคะเพื่อให้ผู้รับบริการนะคะสามารถนำความรู้และทักษะนะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยการสร้างรายได้สร้างอาชีพเสริมนะคะ3นะคะเพื่อเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ของการทำงานของกศน.ตำบลด้วยค่ะ วิธีการปฏิบัติสู่ความเป็นเลิศนะคะกศน.ตำบลหนองชุมพลเหนือนะคะ ก็ได้ปฏิบัติตาม flowchart นี้เลยนะคะ ไปสู่ขั้นตอนวิธีการดำเนินการกันเลยนะคะ ขั้นตอนวิธีการดำเนินงานนะคะ ก็ครูกศน.ตำบลหนองชุมพลเหนือนะคะ ก็จัดทำเวทีประชาคมนะคะ เพื่อที่จะสำรวจความต้องการของชุมชนนะคะ ว่าอยากเรียนอยากสนใจเรื่องใดนะคะ เพื่อที่จะได้เปิดโครงการการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับชุมชนนั่นเองค่ะ หลังจากที่สำรวจผู้เรียนแล้วนะคะ ก็พบว่าผู้เรียนนะคะมีความสนใจอยากเรียนการทำอาหารและขนมเป็นส่วนใหญ่นะคะ ครูกศน.ตำบลก็ให้ผู้เรียนที่สนใจนะคะกรอกใบสมัครหลักสูตรนะคะ เพื่อจัดการศึกษาต่อเนื่องต่อไป ขั้นตอนวิธีการดำเนินการต่อไปนะคะ ก็กศน.ตำบลหนองชุมพลเหนือนะคะ ก็ได้จัดการศึกษาต่อเนื่องนะคะ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพนะคะ หลักสูตรการทำอาหารขนม 4 จำนวน 32 ชั่วโมงนะคะ ในวันที่ 2 ถึง 13 มิถุนายนนะคะ เราก็ได้ จัดการเรียนการสอนนะคะ ภายใต้มาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นั่นเองนะคะ โดยมีจุดคัดกรองนะคะ วัดไข้แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเรียนกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพของผู้เรียนนะคะที่ฝึกปฏิบัติการทำอาหารขนมนะคะ เราก็จะมีการเปิดการเรียนการสอนวันละ 3 ชั่วโมงนะคะ ณ กศน.ตำบลหนองชุมพลเหนือค่ะ หมู่ 4 อำเภอเขาย้อยนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ การจัดการศึกษาต่อเนื่องในครั้งนี้นะคะ ก็มีนางจรินปังขำนะคะ ครูอาสาสมัครกศน.นะคะ ได้มานิเทศการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ หลังจากผู้เรียนนะคะได้เรียนหลักสูตรการทำอาหารขนมเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ได้ให้มีการประเมินความพึงพอใจในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะ สรุปผลการประเมินในครั้งนี้นะคะ ก็คือได้รับความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีมากนะคะ คิดเป็นร้อยละ 93.78 ค่ะ เป้าหมายนะคะ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณนะคะ ประชาชนหมู่ที่ 4 บ้านคีรีวงศ์นะคะ ตำบลหนองชุมพลเหนือ อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีค่ะ จำนวน 11 คนค่ะ หลังจากที่เราได้มีการติดตามนะคะ ก็มีผู้ที่เรียนนะคะ สามารถนำไปประกอบอาชีพ มีรายได้เสริมนะคะจำนวน 6 ท่านนะคะ ดังตารางนี้เลยนะคะ ปัจจัยเกื้อหนุนแล้วก็ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะ ครูและก็บุคลากรนะคะ ก็มีความตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญของการปฏิบัติงานในบทบาทหน้าที่ของตนเองนะคะ ส่วนชุมชนเองนะคะ ก็มีความกระตือรือร้นนะคะ สนใจในการเรียนแล้วก็การเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เป็นอย่างดีค่ะ รวมถึงมีการต่อยอดจากการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมของชุมชนอยู่แล้วค่ะ ชุมชนนะคะก็มีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานะคะ เป็นชุมชนที่เข้มแข็งค่ะ มีหน่วยงานของอบต.นะคะ สนับสนุนด้านอาคารสถานที่ในการจัดกิจกรรมต่อเนื่องค่ะ มีร้านค้ารับสินค้าจากชุมชนมาขายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยตอนนี้นะคะภายในตำบลหนองชุมพลเหนือนะคะ ก็ได้มีตลาดสามชุมนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่ให้คนในชุมชนนะคะนำสินค้าทางการเกษตรทั้งแปรรูป แล้วก็สินค้าเกษตรสดใหม่จากไร่นะคะ มาจำหน่ายนะคะ ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ชาวบ้านนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้น ผลการดำเนินงานนะคะ ก็หนึ่งเลยนะคะ ผลที่เกิดกับตนเอง ก็คือกศน.ตำบลหนองชุมพลเหนือนะคะ เกิดแนวคิดในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ผู้เรียนเองนะคะก็ได้ลงมือปฏิบัตินะคะในการทำอาหารและก็ขนมนะคะ ได้ประโยชน์จากการฝึกการอบรมในโครงการนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้นะคะไปพัฒนาตนเองครอบครัวชุมชนนะคะ ไปสร้างรายได้อาชีพเสริมให้กับตนเองและครอบครัวได้ 3นะคะผลที่เกิดกับประชาชนนะคะ ประชาชนนะคะมีรายได้เสริมจากการผลิตและก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์การทำอาหารและขนมจากผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่น แล้วก็จากการประเมินนะคะความพึงพอใจในกิจกรรมของประชาชนนะคะก็มีความพึงพอใจในระดับที่ดีมากนะคะ ประชาชนเองนะคะสามารถนำสินค้านะคะไปจำหน่ายณแหล่งเรียนรู้ในชุมชนได้นะคะ หรือผ่านช่องทางออนไลน์ หรือตลาดสามชุมของตำบลหนองชุมพลเหนือได้เช่นกันค่ะ ความคาดหวังนะคะในปีงบประมาณ 2564 นะคะ ก็จะดำเนินการคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายนะคะ ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อจะต่อยอดอาชีพ กระจายสินค้า และก็พัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์สินค้าอาหารขนมของฝาก แล้วก็การวางจำหน่ายตามร้านค้าต่างๆต่อไปด้วย ภาคผนวกนะคะ ภาพถ่ายประกอบร่องรอยหลักฐานนะคะ อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพของเพจขนมเบรกบ้านคีรีวงศ์นั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ขายผ่านร้านค้าออนไลน์นะคะ โดยปกติแล้วประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขายตรงนั่นเองนะคะ ขายหน้าร้านนะคะ แต่อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เพื่อให้ชุมชนนะคะ หรือประชาชนนะคะ มีรายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทางนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเอกสารรูปเล่มนะคะ ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศของกศน.ตำบลหนองชุมพลเหนือค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ